สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel บน YouTube เฟซบุ๊ค ก็เป็นมงคลราชาโชคหรือครูโอมงคลราชาโชคนะครับนี้มา พยากรณ์ลูกดวงคนสำคัญประจำเดือนมิถุนายนดวงที่แปดแล้วดวงนี้เป็นดวงที่น่าสนใจมากนะครับครูบอกได้เลยว่า ใครที่กลัวผีใครที่ ค่อนข้าง ขี้กลัวเป็นพิเศษเนาะอาจจะฟังแล้วรู้สึกแหมตื่นเต้นกับครูโอไปด้วยก็ได้นะดวงชะตานี้นะครับมีเรื่องเล่านะครับเล่าให้ฟังก่อนว่า อันนี้วัยเด็กเจ้าตาเนี่ยจะมีเหตุนะครับเรื่องราวที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นความตายนะครับเจ้าตาเนี่ยเคยเห็น เห็นผีอ่าเห็นวิญญาณเห็นดวงจิตอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆนะครับดวงนี้จึงเป็นดวงที่น่าสนใจและเจ้าชะตาเองเป็นนักโหราศาสตร์นะครับต้องบอกว่าเป็นนักโหราศาสตร์สายไพ่ ชื่อดังเลยแหละนะครับคนนี้ต่อไปจะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงแน่นอนอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ระดับประเทศนะครับก็ได้นะดวงใครเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดวงนี้เจ้าชะตาเกิดลัคนาราศีกุมนะครับเกิดวันศุกร์ ลัคนาราศีกุมนวางดาวพฤหัสตรียางดาวดาวเสาร์นะครับเป็นเทวีฤกษ์นวางลูกที่สามนะครับดาวลอยอยู่ในราศีต่างๆโอ้โหกระจัดกระจายเกือบครบทุกราศีนะครับมีดาวอังคารดาวศุกร์เล็งลักอ่ามีดาวตนุลักษ์ไปลอยในเรือนสหัชชะนะครับแต่หลักๆที่อยากจะให้ทุกท่านลองโฟกัสก็คือกลุ่มดาวที่อยู่ในราศีกัน ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวใจดาวตนุเศษถ้าตนุเศษตกมรณะเนี่ยคิดมากคิดเยอะนะครับใจก็คือเรื่องของจิตจิตถ้าผูกพันกับมรณะมันหมายถึงการผูกพันกับวิญญาณ การผูกพันกับเรื่องลี้ลับเอาใจตัวเองไปผูกพันกับเรื่องลี้ลับดังนั้น คนที่เป็นสายโหรสายหมอดูสายไพ่นะครับสายที่เกี่ยวข้องกับร่างทรงเนี่ยถ้าหากตนุเศษไปสัมพันธ์ภพมรณะเนี่ยมันจะมีมุมมุมหนึ่งที่ทำให้เป็นคนที่มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะมีเซนส์นะครับในการพยากรณ์ที่ดีและครูเชื่อเหลือเกินนะครับใจถ้าหากสัมพันธ์มรณะเนี่ยมันเหมือนดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าหรือเรื่องลี้ลับนะครับไปที่ไหนสักที่หนึ่งถ้าไปเจอสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับอาถรรพ์หน่อยก็จะเริ่มรู้สึกสัมผัสได้แล้วนะครับนี่คือจิตที่นี่คือใจหรือตนุเสนะครับพระอาทิตย์ที่สถิตในภพมรณะและที่สำคัญคือดาวพุธดาวปากปากมรณะตำราเขาบอกว่าห้ามแช่งคนอื่นนะครับแช่งคนอื่นมันเป็นไปตามปากแต่กรรมจะติดปากนะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะมรณะวัยเด็กเคยเฉียดเป็นเฉียดตายมาแล้วนะครับเจ้าตาเคยเล่าให้ฟังอย่างที่ครูโอบอกนะครับเคยขับมอเตอร์ไซค์ไปเห็น เห็นใครสักคนหนึ่งเป็นภาพหลอนๆอะไรสักอย่างจำไม่ได้ว่าเจ้าตาเขาจะสื่อในลักษณะไหนนะครับแต่แต่เท่าที่เข้าใจก็คือเรื่องของสิ่งลี้ลับที่เขาเจอนะฮะตั้งแต่วัยเด็กนะครับวัยวัยวัยเด็กตั้งแต่ตอนตอนเด็กนะครับไม่แน่ใจว่าเคยประสบอุบัติเหตุตอนเด็กแล้วไม่เป็นอะไรหรือเปล่านะครับนี่คือมุมหนึ่งที่ครูมองว่าเอคนที่ดาวตนุรักษ์สถิตในภพมรณะหรือคนที่มีดาวที่เกี่ยวข้องกับวัยต่างๆเช่นปุตตะแปลว่าวัยเด็ก สุภะแปลว่าวัยผู้ใหญ่นะครับถ้าหากไปสัมพันธ์อริมรณะมันก็มีโอกาสสูงมากที่เรื่องราวต่างๆในชีวิตตามช่วงวัยต่างๆเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับนะครับนี่คือมุมหนึ่งที่นักโหราศาสตร์ต้องเก็บไปเป็นสถิตินะครับส่วนดาวพฤหัสถ้าคนมองเอ๊ะพฤหัสมันเป็นนิดแต่ถ้ามองดีๆเป็นนิดณวันที่เกิดเนี่ยดาวพฤหัสพักองศานิดจะกลายเป็นอุดดังนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่แหมดาวการเงินเป็นนิดเนาะดูเสื่อมกระดุมพระแต่ถ้ามองจริงครูว่ามันมีความเป็นอุดซ่อนอยู่ นะครับใช้เงินเก่งครับ <laughs> เงินวินาศเก็บไม่ก็อยู่แล้วครับแล้วคนนี้เงินวินาศวินาศสุภะเสียเงินไปกับการเดินทางไกลการทำบุญการศึกษาการเรียนรู้ให้แก่ตัวเอง นะครับตนุรักษ์เป็นกาลีนะครับแต่มาอยู่เรือนสีแต่ว่าเกิดมาแล้วอาจจะเกิด อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองไม่ค่อยสะดวกสบายใจแต่จะมีสังคมมีเพื่อนนะครับมีกลุ่มนะครับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันสนับสนุนส่งเสริมให้เขาเกิดความสำเร็จในอนาคตเวลาคนที่จะมาเรียนรู้นะครับเราต้องดูที่ดาวสุภาซึ่งแปลว่าครูบาอาจารย์หัวหน้างานนะครับหรือคนที่เขาเคารพดาวสุภาดูสิครับคือดาวพระศุกร์เป็นคู่มิตรในเรือนปัตตนินะครับและไม่ได้เบียนกับดาวราหูดาวตนุรักษ์ด้วยดังนั้นคนนี้จะต้องมีครูบาอาจารย์ที่ดีนะครับมีสังคมมีเพื่อนฝูงที่ดีดาวเพื่อนเป็นดาวอังคารดาวครูบาอาจารย์เป็นดาวศุกร์คู่มิตรนะครับลอยอยู่ในภพปุตตะมฤตยูร่วมจันทร์นี่แหละครับคือตำราอาจารย์ท่านอรุณลำเพ็ญหรืออาจารย์หมอทวันท่านเคยกล่าวไว้ว่า จันทร์แปลว่าสายตามฤตยูแปลว่าสิ่งลี้ลับถ้าจันทร์กับมฤตยูสัมพันธ์กันก็เป็นพวกมองเห็นสิ่งลี้ลับก็คือนักโหราศาสตร์หรือหมอดูเซนส์แรงลางสังหรณ์ดี นะครับคนนี้เหมือนครูโอตรงที่มฤตยูและจันทร์อยู่ราศีพิจิกเหมือนกัน นะครับครูโอก็มีดาวจันทร์มฤตยูอยู่พิจิกนะครับจะจะออกมุมคล้ายๆกันนะครับนี่ก็เป็นดวงตัวอย่างนะครับที่ค่อนข้างชัดในจิตในใจหรือในตนุเศษเนี่ยมันลอยในภพมรณะ มันสามารถที่จะสื่อกับเรื่องวิญญาณเรื่องลี้ลับและตอนเด็กเนาะปุตตะมรณะโอ้โหเฉียดเป็นเฉียดตายตอนวัยเด็กเกือบไม่ได้เกิดนะครับ <laughs> ก็ ตามทรงเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนเรื่องความรักแหมดาวคู่ มันอยู่ในภพมรณะเนาะคู่อาจจะจะมีอุปสรรคหน่อยนะฮะแล้วเบียนกับดาวราหูอีกต่างหากตนุรักษ์ก็เบียนดาวปัตตนิปัตตนิก็มรณะอาจจะอึดอัดในเรื่องความรักสักหน่อยแต่สังคมดีครับการเงินถือว่าหมุนได้เก่งการงานก็ก็ประสบผลสำเร็จตามลำดับ ดาวเดชคือดาวจันทร์เป็นนิดนะเท่าที่เจอ ส่วนใหญ่คนที่เดชเป็นนิจไม่ค่อยเอาเดชมาอวดโอ้เท่าไหร่นะครับเป็นคนที่มีอำนาจแต่ไม่ค่อยชอบใช้อำนาจดาวเดชเกาะสมโนฤกษ์อ่าคนนี้ถ้าทำเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าในอนาคตเขาจะมีชื่อเสียงอย่างแน่นอนอ่าหลักๆประมาณนี้นะครับทิ้งท้ายหน่อยอ่าท่านไหนที่มาจองคิวดูดวงกับครูโอในเดือนมิถุนายนนะครับใครประสงค์จะให้ทำคลิปแจ้งมาได้เลยครับครูจะ ให้สิทธิ์สามสิบท่านตอนนี้ก็ แปดท่านและเหลือยี่สิบสองท่านนะครับสนใจก็แจ้งมาแล้วกันนะครับมีคอร์สออนไลน์บนกลุ่มปิด เฟซบุ๊ค โหราศาสตร์ไทยและดวงยามและโหราศาสตร์ภาคพิเศษ นะครับสองคอร์สนี้ราคาเต็มเกือบ สองพัน คุณลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เองครับเรียนสองคอร์สนี้เรียนย้อนหลังได้ตลอดเวลาพิเศษนะครับสิบท่านแรกที่ซื้อจะได้หนังสือ อีบุ๊กนะครับสมพงษ์คู่เล่มละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าและครูจะตอบคำถามนะครับเป็นการตอบดวงให้สามคำถามส่งไฟล์ให้ในรูปแบบ พี ดี เอฟ เผื่อท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็คอร์สอินทรภาสบาทจันทร์รุ่นที่หนึ่งสอนวันที่หกที่เจ็ดกรกฎาคมผ่านซูมนะครับสองวันวันละสามชั่วโมงก็สอนสดมีคลิปการสอนอ่าเป็นไฟล์วิดีโอให้ด้วยนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับศิษย์เก่าที่สมัครนะครับภายในยี่สิบท่านแรกท่านจะได้รับส่วนลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นเองนะครับใจก็ว่ากันอีกทีเดี๋ยวไปเจอกันในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาอ่าช่องทางการติดต่อครูโอ เฟซบุ๊ค มงคลราชาโชคนะครับ ไลน์ แอดก็เป็น แอท ครูโอ หกสามหกห้า นะครับจริงๆเป็น แอท ครูโอ อย่างเดียวก็ได้นะครับครูเพิ่มเป็นอีกอันนึงก็คือ แอท ครูโอ หกสามหกห้า ให้เข้ามาอีกอีกไลน์หนึ่งด้วยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม ห้า สี่ สอง สอง นี้ก็ประมาณนี้ก่อนขอบคุณทุกคนเอาไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ